สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะพาทุกท่านนะครับเนาะมาดูเสน่ห์จันทร์นะครับ เสน่ห์จันแดงนะครับเนาะเสน่ห์จันแดงโบราณนะครับ ทรงใบนะครับเขาจะ คล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ใบใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ ช่วงนี้นะครับเนาะ กว้างนะครับแล้วก็เรียวนะครับเรียวลงมานะครับ เรียวยาวนะครับ ช่วงหูใบนะครับเนาะก็จะลึกนะครับช่วงหูใบของเขานะครับ แล้วก็จะมีขอบนะครับเนาะสีแดงๆนะครับ รอบใบนะครับ นะครับเนาะดูลักษณะนะครับก้านของเขานะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็ กำลังให้ดอกนะครับ ซึ่งดอกของเขาก็ออกมาได้ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเนาะที่ผมเห็นนะครับ เป็นดอกสีแดงนะครับ รูปทรงนะครับเนาะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเห็นออกมาสองดอกนะครับ ก็สวยงามนะครับเนาะสำหรับอ ดอกของว่านเสน่ห์จันแดง ใจทุกใบเลยนะครับ ก็กะว่าจะเอาไว้ดูนะครับเนาะเอาไว้เป็น ตั้งแม่นะครับสำหรับว่านเสน่ห์จันแดงต้นนี้นะครับ ก็เป็นว่านมหานิยมนะครับ ให้ด้านโชคลาภนะครับ ค้าขายนะครับ ร่ำรวยนะครับแล้วก็ ใครปลูกไว้นะครับเนาะตามบ้านเรือนนะครับ หรือเป็นร้านค้านะครับร้านขายนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภนะครับเนาะร่ำรวยนะครับ เป็นว่านมงคลนะครับ นี่ก็เป็นว่านเสน่ห์จันเขียวนะครับเนาะ ฟอร์มกอก็กำลังสวยงามนะครับสำหรับ ว่านเสน่ห์จันเขียว ต้นนี้นะครับ ก็มาดูลักษณะนะครับเนาะของก้านของเขานะครับ เสน่ห์จันเขียวนี่ก็เป็นก้านสีเขียวนะครับก็จะเป็นลายๆนะครับเนาะ ก้านสีเขียวนะครับแล้วก็มีจุดลายๆนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับเนาะก็จะ คล้ายกับเป็นรูปหัวใจนะครับเนาะแต่อาจจะสั้นกว่านะครับสั้นกว่าเสน่ห์จันแดงนะครับ นี่ก็จะออกเป็นไกลๆหน่อยนะครับเนาะ ครับเขาก็จะมีหลุดมานิดหนึ่งนะครับเนาะ หลุดมานิดเดียวนะครับ ว่านเสน่ห์จันเขียวนะครับเนาะ นี่ก็เป็น กวัก ใบโพนะครับ ฟอร์มก็กำลังสวยนะครับเนาะสำหรับกวักใบโพนะครับก็ฟอร์มใหญ่เนาะครับเนาะ เง่านะครับเนาะแล้วก็ก้านใบนะครับขึ้นตรงนะครับเนาะสำหรับกวักใบโพนะครับเนาะ ใบก็สวยนะครับ ใบคล้ายใบโพนะครับ ผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะมีจัน เขียวนะครับเสน่ห์จันเขียวนะครับแล้วก็ กวักใบโพนะครับแล้วก็เป็น เสน่ห์จันแดงนะครับ ความโดดเด่นนะครับเนาะของเสน่ห์จันแดงก็จะอยู่ที่ ก้านของเขานะครับเนาะเป็นสีแดงนะครับเนาะ สีแดงเลือดหมูสวยงามนะครับ ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะครับเนาะสำหรับ ว่านเสน่ห์จันแดงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ